อไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเข้าใจคนเดียวก็โอเคแล้วนะครับ นะฮะคล้ายๆกันอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ นะฮะ นะครับอ้าวอันนี้มันเป็นภาษาอันเก่านี่หว่าน้องขวัญชัยเข้าใจคล้ายๆประคำนะครับ เราใช้12ราศีได้เลย เหรียญ12ราศี นะฮะเหรียญจตุคามเหรียญอะไรหรือเป็นเหรียญ12ราศีที่น้องขวัญชัยมีเลยก็ได้อันนี้ไม่เคยบอกใครนะเคล็ดลับ นะครับ ถ้าเขาจะทำสองอย่างนะฮะเขาจะวนสองทาง นะครับ แก้ชงเสริมชะตาเนี่ยเขาก็จะแก้ชงเขาก็จะทวนก่อน108จบสวดคาถายันคงล้ออัศนีสวดนะ คาถาหัวใจจักรพรรดิหรือคาถาแล้วแต่สำนัก นะฮะแก้ชงนะครับแก้ความเป็นอัปมงคลก่อนเลยนะอย่าเพิ่งไปเสริมนะเขาจะทวนเข็มก่อน นะถ้านับประคำนะครับนับประคำทวนเข็มทวนเข็มทวนเข็มนะครับ คือแก้แล้วเขาจะเสริมคนนี้เขาก็จะตามเข็มตามเข็มตามเข็มนะกดลงกดลงกดลงอย่างนี้ถ้าใครสังเกตนะครับ นะฮะ โอเคนะ จะพูดอะไรลืมเลย <laughs> นะครับ ใส่เสื้อดำมันร้อนนะ ทำไม แสงมันลด สวัสดีพี่ธิราพรสวัสดีสวัสดีคุยกัน เมื่อกี้ผมคุยเรื่องไหนค้างอยู่ เต่าบ้านพี่ขี่เหรียญ เสือก็ขี่ไม่ใช่เหรอส่วนใหญ่จะขี่รองด้วยผ้าแดงนะจ๊ะรองด้วยผ้าแดง นะสีแดง นะครับ แล้ววัดนี่ก็เป็นสีแดงเป็นสีชมพูเป็นสีบานเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่านาค7 องค์จะมีใครบ้าง จะบวชครูธดาไม่ให้บวช แม่ให้บวชไหม ถามแม่ก่อน เมื่อเช้าถามครูธดาแล้ว ครูธดาบอกบวชได้ถ้าบวช7 วันอะบอกไม่ได้ถ้าบวชก็บวชเรื่อยๆนะครับถ้าบวชต้องเอาพรรษา เลื่อนไปอ่านบนๆด้วยค่ะอ่านนี่ไงกำลังจะหาคอมเมนต์อ่านอยู่นี่ไงสุวรรณบอกว่า สวัสดีสวัสดีสวัสดีกันไม่ได้อ่านนะเดี๋ยวมาฟังย้อนนะคะ พี่ที่พี่สร้างไปขี่มังกรใช่ศิวลีพี่วันขี่มังกร นะหันข้าง ขี่มังกรอยู่หน้าวัดอยู่ข้างกับท้าววิรูปักษ์เลยสวยงามมากนะเหมาะแล้วแหละอยู่ตรงนั้นนะเหมาะแล้ว นะขี่มังกรเหมือน เนี่ย ขี่มังกรเป็นศิวลีจีนนะ อันนี้ขี่ราหูเจ้าแม่กวนอิมเป็นขี่มังกรเลย พระศิวลีขี่มังกรกับขี่เต่าหายากนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนแท่นธรรมดา นะฮะมังกรเนี่ยเป็นของจีนขี่พญานาคของพี่วันขี่พญานาค นะมังกรพญานาคอันเดียวกัน นะฮะที่พี่ขี่พญานาคของพี่ฮะ นะครับ นะครับแต่พญานาคมันหันข้างๆว่ะ มันน่าจะหันไปทางเดียวกับพระศิวลี นะครับอ๋อไม่เป็นไรมันหันไปทางท้าววิรูปักษ์ มันหันไปข้างเนี้ยข้างซ้าย นะครับทำไมมันไม่หันหน้าไปทางเดียวกับพระศิวลีก็ไม่รู้นะครับ แสดงว่าพระศิวลียืนไพ่ๆนะครับเหมือนเรานั่งมอเตอร์ไซค์ไพ่อะเราไม่ได้คล่อมอ่ะนึกออกไหม นะครับ บนกว่านี้อีกค่ะบนกว่านี้อีก พี่สร้างขี่มังกรสวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับน้องขวัญใจมาผังคสกจายพี่ก็ชอบพระศิวลีและพระสังฆจาย ร่วมค่าตัดต้นไม้หญ้าวันนี้ 9,500 บาทสาธุ เอาพระศิวลีไปอยู่หน้าวัดท่านเลยพาพระอาจารย์เดิน อยู่ที่อื่นหรือเปล่าว่า ไม่ใช่หรอกนะครับ นะครับศิวลีส่วนใหญ่อยู่หน้าวัดอยู่แล้ว เหตุผลเดียวนะในทางธรรมในทางความเชื่อที่พระอาจารย์ได้ ออกจากวัดดานพระอินทร์นะครับหนึ่งคือได้ยกช่อฟ้าพระธาตุคำทำนายเขาบอกอยู่แล้วว่าเจ้าวาดต้องออกจากวัด นะครับนะอย่างที่หนึ่งสองก็คือว่ามีบุญสร้างกับทิพย์ธารา กับเมี่ยวซ่าน นะพระอาจารย์พลเคยเกิดเป็นคนจีนนะครับ ไม่ได้เคยเกิดเป็นพญานาคอย่างเดียวนะครับ พระอาจารย์พลเคยเกิดเป็นคนจีนนะครับ เป็นสินแสรักษาคน นี่พูดเลยนะครับนี่พูดครั้งแรกนะใครได้ยินกดตองหนึ่ง นะครับนี่ไม่เคยพูดนะนี่พูดครั้งแรกนะทำไฮไลท์ไว้ให้พระอาจารย์